สี่เหตุผลที่เราควรอัปเกรดหลอดไฟหน้ารถยนต์เป็น LED
ปัจจุบันทำไมคนนิยมเปลี่ยนจากหลอดฮาโลเจนมาเล่น LED มากขึ้น วันนี้เรามาดูกัน อย่างแรกเลยเรื่องของอายุการใช้งานของหลอด LED ปัจจุบันเนี่ยอายุการใช้งานของหลอด LED เนี่ย หนึ่งพัน ชั่วโมงถึง สองพัน ชั่วโมงขึ้นไป ตัวหลอดฮาโลเจนที่เราเคยใช้งานอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ชั่วโมงเท่านั้นเอง อย่างที่สองนะครับในเรื่องของสีนะครับของ LED นะครับจะให้สีที่เรียบหรูกว่านะครับจะให้แสงสีขาวนวลนะครับที่สวยงามนะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือความสว่างนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนหลอดด้วยนะครับหลอด LED นะครับในปัจจุบันเนี่ยในหลาย ๆ ตัวในตลาดนะครับก็จะให้ความสว่างที่มากขึ้นก็คือมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอดฮาโลเจนเดิมที่ติดรถนั่นเอง นะครับซึ่งก็เกิดจากเทคโนโลยีของเม็ด LED แล้วก็สี่นะครับเป็นผลพวงมาจากตัวความร้อนเนี่ยน้อยทำให้โคมเนี่ยเหลืองช้าลงนะครับ
ด้วยสี่เหตุผลที่ว่ามานี้นะคะ เวลาขับรถตอนกลางคืนเราจะเห็นว่ามีรถหันมาใช้หลอดไฟ LED กันมากขึ้น สังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือหลอดไฟจะเป็นแสงสีขาวนวล ใครที่ยังไม่ได้อัปเกรดก็ลองดูนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปความรู้เรื่องรถดีๆแบบนี้ ฝากกดถูกใจกดติดตามและแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะ